มีพระไลฟ์ด่าอาจารย์เบียร์ปล่อยเขาไปเถอะมึงไม่ต้องไปสนใจหรอก มึงเคยเห็นพระไปเกิดเป็นเปรตไหม มึงเคยเห็นหรือเปล่าเปรตมี21ประเภทหนึ่งใน21ประเภทนั้นมีพระ ไปเกิดเป็นเปรต สบงลุกท่วมด้วยไฟ จีวรลุกท่วมด้วยไฟสังฆติลุกท่วมด้วยไฟบาตรลุกท่วมด้วยไฟร้องโหยหวนตลอดวันตลอดคืนภิกษุเปรต กูไม่ได้ด่าพระนะกูยกตัวอย่างเปรตที่พระตายไปแล้วไปเกิดเป็นเปรต อันนี้กูพูดจริงนะมีในพระสูตรนะเปรตหนึ่ง ในจำนวนนั้นอยู่ใน21ประเภท ภิกษุเปรตภิกษุมีเปรตสามเณรเปรตสามเณรีเปรตมีหมด สบงจีวรสังฆติบาทลุกท่วมด้วยไฟ ร้องโหยหวนตลอดวันตลอดคืน แล้วคนอาจารย์โกรธหรือเปล่าที่มีคนไม่เห็นด้วยกับอาจารย์กับการฟังธรรมไม่โกรธกูจะโกรธเรื่องอะไรทำไมกูต้องโกรธเป็นเรื่องของมันไม่ได้เรื่องของกู มึงอยากจะทำอะไรทำไปเลยมึงอยากจะด่ากูจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ทำไปกูไม่ได้เคยโกรธกูไม่เคยเข้าไปด่าเขานี่ กูไม่เคยมานั่งไลฟ์สดด่าเขาด้วยซ้ำมึงเห็นกูนั่งไลฟ์สดด่าเขาเหรอ มีแต่คนมาพูดให้ฟังกูก็พูด เดี๋ยวกูก็เปลี่ยนเรื่อง ไม่ใช่จุดประสงค์ตั้งช่องมานั่งไลฟ์สดด่ากูอย่างเดียวกูไม่ทำเสียเวลาด่ากูมีประโยชน์อะไรตอบกูหน่อยสิ ไม่มีประโยชน์เอาเวลาไปสอนธรรมะเกิดมาเป็นพระทั้งทีบวชมาขอข้าวเขาฉันอาหารทั้งทีห่มนึ่งผ้าย้อมฝาดตามหลักคำสอนทั้งทีทำตัวให้มีประโยชน์ต่อพระศาสนาหน่อย ไม่ใช่เป็นกาฝากเกาะศาสนาไปวันหนึ่งคืนหนึ่ง เที่ยวขอบิณฑบาตอาหารเขากินเพราะไม่มีปัญญาทำงานทางโลก ดังนั้นขอให้ตั้งใจขวนขวายในการบอกสอนธรรมะของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่มานั่งด่าชาวบ้านเขาไม่ใช่นั่งมาล้มชาวบ้านเขาไปสอนธรรมะ สอนให้คนมันเลิกมีความเห็นผิด สอนให้คนมีคุณธรรมจริยธรรมไม่ใช่มานั่งด่ากูจะมีประโยชน์อะไรมานั่งด่ากู ด่ากูไม่ได้ช่วยจรรโลงพระศาสนา แทนที่จะไปสอนในสิ่งที่มันถูกไปสอนให้คนเดินออกจากความเลวความชั่วนั่นจะทำให้ศาสนาเจริญไม่เสื่อม ในเมื่อตัวเองมั่นใจว่าตัวเองสอนถูกทำไมตัวเองไม่เอาสิ่งที่ถูกออกมาสอน กูอยากรู้แค่นี้แหละ เอาสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกออกมาสอนสิมาสอนแข่งกับกูเลย ถ้ากูสอนผิดจริงจะไม่มีใครฟังกูเลย เพราะเขากำลังสอนในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นใครเขียดกูด่ากูเห็นว่ากูสอนไม่ถูกต้องมึงออกมาสอนแข่งเลย อะไรที่ว่าถูกมึงเอานำชัยเป็นท้องนภาเดินเอาความจริงนั้นออกมาประกาศเลยยืนหยัดต่อความจริงไม่ต้องมาค่อนแขวะไม่ต้องมาด่ากูเสียเวลาการด่ากูไม่ได้ช่วยทำลายความจริงลงได้ ไม่สามารถประกาศความจริงที่มึงพูดว่าความจริง อะไรคือความจริงมันไม่สามารถทำได้วิธีการเดียวคือมึงต้องประกาศความจริงออกไป ถ้ามึงคิดว่าสิ่งที่มึงสอนมันถูกสิ่งที่มึงเชื่อมันถูกสิ่งที่มึงเห็นมันถูกแล้วสิ่งที่กูทำอยู่มันผิด มึงไม่ต้องเอาเวลามาด่ากู มึงเอาเวลาไปสอนสิ่งที่ถูกต้อง มึงรู้ไหมทำไมทุกวันเนี่ยกูพูดเรื่องหมอดูร่างทรงแล้วมันกระเทือน เพราะกูพูดในสิ่งที่มันถูก กูไม่ได้ด่าหมอดูร่างทรงแต่กูด่าต่อศาสตร์แห่งความเห็นผิด กูไม่ได้ด่าเจาะจงหมอดูร่างทรงคนใดคนหนึ่งแต่กูด่าต่อศาสตร์ความเห็นผิดที่มันหลอกลวงฉ้อฉลฉ้อโกง ไม่มีความเห็นถูกต้องคนเลยตื่นตัวกันเต็มไปหมดเพราะเขาเข้าใจเหตุผล กูจึงชนะต่อความเชื่อเหล่านี้ได้เพราะกูประกาศความจริง เมื่อกูประกาศความจริงขึ้นมาไหร่ความเห็นผิดมันย่อมแน่นิ่ง ลงไปมันย่อมแดดิ้นลงไปมันย่อมสู้ไม่ได้ต่อความจริงนั้นมันย่อมทนต่อการเพ่งพิสูจน์ไม่ได้ต่อความจริงนี้ ดังนั้นใครเห็นว่ากูสอนผิดเอาความจริงมาสู้เอาความจริงมาประกาศ ถ้าความจริงที่กูพูดอยู่มันเป็นของเท็จของปลอมของลวงเดี๋ยววันหนึ่งคนจะเดินออกจากกูไปเองแล้ววันหนึ่งกูจะอยู่ไม่ได้กูจะมอดไหม้ไปด้วยความลวงของกู แต่ถ้ากูยังพูดความจริงอยู่ได้นั่นหมายความว่าสิ่งที่กูพูดความจริงนี้ก็ทนต่อการเพ่งพิสูจน์ หัดยอมรับความจริงซะบ้างว่ามึงโค่นลงกูไม่ได้มึงโค่นล้มกูไม่ได้ ยอมรับความจริงซะ จะได้เริ่มมีความสุขกับเขาสักที กูเห็นมีความทุกข์มานานมากแล้วเดือดเนื้อร้อนใจมานานมากแล้ว ตั้งสติเนาะ จะได้มีปัญญาเกิดขึ้นกับเขาซะบ้างจะได้เลิกทุกข์ใจกับเขาซะบ้างจะได้เลิกทุกข์ร้อนใจกับเขาสักที กูเห็นแล้วกูสงสาร เกิดเป็นพระทั้งทีแต่ทำประโยชน์ให้พระศาสนาไม่ได้ดีแต่ทำลายคนอื่นเขากูเห็นแล้วกูสมเพชเวทนา